สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสารดาเองศิดาภายค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้จี้อยู่ที่สยามพารากอนมีเรื่องมาบอก เพราะว่าวันนี้เป็นงาน grand opening ของฟิโอล่าเขาฉลองยอดขาย 100 ล้านบาท ว้าวภายในงานจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ตามจี้มาเลยไปเลย
Yeah, พร้อมกัน อยากทำให้รักที่มันหลงที่มันรักฉันต้องหวังไม่ทันเมื่อที่รักว่าตัวเองที่มา แต่ก็เธอจะเลยจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อยากทำให้เพียงเธอไม่รักฉันไม่ยอมนะ เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่คงไม่ใช่ จะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่หรือฉันจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอนะ พบกัน เธออยู่ข้างกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจเพื่อเธอเท่านั้น
การ์ตูนการ์ตูน
โอ้ยคุณพี่ และท่านต่อไปนะครับ
คู่ตบของเธอค่ะ
ใช่แล้วนะฮะตบกันมันมากในละครนะฮะตัวจริงไม่ได้ตบกันจริงใช่ไหมฮะ
เอามีดเสียบกันค่ะ
ตัวจริงจะตบต้นหอมนะฮะไปพบกับสายป่าน ล่าสุดเพิ่งเห็นไปทะเลกับแฟนมา แฟนดีดีนะฮะแฟนดีดี <laughs> ใช่อะเต้
ชอบแอบมองแฟนชาวบ้านตลอด เน่
โอ้ยสายบาท
ตัวจริงน่ารักแม้จะเล่นละครไม่น่าตบแต่ตัวจริงน่ารักมาก
น่ารักมากจริง
เพราะว่าตัวที่น่าตบคือไปแล้ว
โอ้ ปุ๊กลุกปุ๊กลุกนี่พี่เองค่ะ นี่พี่เองนะ นี่เอาเซ่ เตย เตย โอ้ยเอาไฟส่องเอาไฟส่องไปที่กางเกง
ตอนที่เตยใส่เกงค่ะ
เตยใส่เกงขาว เตยเตยจะด้วยจะด้วย แมท นี่
เอาสิ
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 แมทจิกเข้าไว้จิกเข้าไว้ค่ะ จิกเข้าไว้ค่ะจิกข้างหน้า
จิกที่ก้อนจิกที่ก้อนแต่มาตบอีก
เออ อ๋อ
เอาสิ
23 ท่านที่ได้รับรางวัลนะฮะถ้าท่านเกิดแข็งแรงนะฮะท่านกระโดดลงบางท่านยิ้มไม่ออกก็ต้องให้ไปยิ้มคุณหอมนี้ช่วยด้วย
ค่ะเพราะว่าไฟอาจจะแรง
ใช่
ก็อย่างที่บอกนะคะในการนำธุรกิจของเราก็คือเราทำมาปีกว่าๆถูกไหมคะเราจัดที่สยามพารากอนสยามพารากอนเพราะว่าเราคิดว่าแบบ
มาแล้วค่ะ มา อย่างที่บอกนะฮะคำถามอย่ารุนแรงนะครับโอเค
ที่นี่เนี่ยมันสามารถที่จะรองรับตัวแทนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวแทนมีความสะดวกสบายนะคะเราทุ่มงบในการจัดงานเนี่ย
มาครับ คำแรกนะครับที่คุณหมอให้เกียรตินะครับ
คือบอกมูลค่าไม่ได้ดีกว่าเนอะแต่ว่าอยากให้ทุกคนออกมาสวยดูดีแล้วก็ตัวแทนประทับใจแล้วก็ที่เชิญดารามาเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในสิ่งที่เราทำในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณทุกๆคนขอบคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณตัวแทนนะคะหลังจาก
อะไรนะครับ
ส่วนเรื่องยอดขายนะฮะเราก็ ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะฮะแต่ก็ตัวเลขก็ เอาขอเก็บไว้ในใจเดียว <laughs> จริงๆจริงๆก็อยากได้ ในใจผมนะครับก็อยากสัก1,000 ล้านเพราะว่าเราเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราตั้งเป้าใหญ่ประมาณไว้10 ล้านนะครับ ไว้สำหรับให้กับตัวแทนที่ไม่มีทุนทรัพย์และอยากจะเป็นตัวแทนฟิโอล่าเยอะมากนะครับเราก็จะให้สินค้าไปเลยแค่ท่านมีใจที่จะรักในสินค้าฟิโอล่าแค่อยากจะเป็นตัวแทนเราเนี่ยเราให้ของไปเลย อย่างละตัวเลยนะฮะแล้วก็ให้ลองไปทำตลาดดูนะครับวางงบไว้ทั่วประเทศเนี่ยน่าจะ10 ล้านน่าจะเพียงพอ
ทองคำอยู่ไหนทองคำ ทำมา แล้วก็
และนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และ IPM Entertain ขออวยพรให้ฟิโอล่านะคะ มียอดขายพันล้านหมื่นล้านไปเลย แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ IPM Entertain สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ติดตามชมรายการของพวกเราได้ที่ช่องโชว์สีภาคบางกอก Channel แล้วก็ Party Channel ค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูรายการย้อนหลังของพวกเราได้ที่ YouTube นะคะ พิมพ์ IPM Production Official และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้วชิรยาจันทร์ขอนแก่นถ่ายภาพ และดิฉันสารดาเองศิรพัฒน์ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ